สเกลฉันมีคำถาม
ว่าไงวัยรุ่น
นายมี item หนึ่งที่ชื่อว่า Mad Milk ใช่ไหม
ใช่ มันคือหนึ่งในอาวุธ support ของฉัน ทำไมอ่ะ
มันขว้างได้เหมือนจระเข้ของ sniper ใช่ไหม
ก็คล้ายๆกัน แต่ของฉันมันเป็นเพิ่มเลือดไม่ใช่ติดคีนะ
แล้วนายขว้างมันได้กี่ครั้งล่ะ
ก็หลายครั้ง เพราะมันสามารถเพิ่มได้
และนายเพิ่มมาจากไหนล่ะ
มันจะ cooldown แล้วมันก็จะเพิ่มของมันไง
แต่ sniper ไม่ได้บอกกับฉันอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาเติมมันหลังจากที่เขาฉี่เสร็จเป็นไปไม่ได้ที่นายจะเจอระหว่างทางหรือซื้อมาใหม่และฉันรู้ว่าคนอย่างแกมันไม่รีดนมวัวไม้แน่เอาละบอกความจริงมาว่าแกไปเอานมนั่นมาจากไหน
หา คือว่าฉันคิดว่ามัน เจ้ย คือว่า เฮ้ยก็ได้ แต่นายอย่าไปบอกใครนะ เอาหมูมานี่
โอ้คุณพระช่วย ทุกคนข่าวร้าย Mad Milk มันไม่ใช่นมขอย้ำมันไม่ใช่นม